สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits กันอีกเช่นเคย วันนี้หลังจากที่เราห่างหายจากการฟาร์มไปเนิ่นนานนะครับ
พี่การมีคนขอเข้าแคลน
อ่าได้ อ่ะเชิญละเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่า น้องฟาร์มอยู่ที่ไหนแล้วครับตอนนี้
เกาะเรือครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่เกาะเรือกันเลยดีกว่าเนาะ แต่ก่อนอื่นพี่ขอ save บ้านไปที่คาเฟ่ก่อน
และก่อนอื่นเราจะต้องสุ่มผลกันก่อน
ใช่ พี่ลืมสนิทเลย อ่ะ
เดี๋ยวนะ รู้สึกมันมีอะไรเปลี่ยนไป
มีอะไรเหรอ
ความเร็วไง แล้วก็เฮ้ยเขาวีสาม
หืม
ทำยังไงเหรอ
พาวิสามพี่มันหล่อเท่อย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวสุ่มผลก่อนเดี๋ยวพี่บอกวิธีอ่ะสุ่มเลย
แล้ว แล้วทำยังไง
สุ่มผลก่อนเดี๋ยวพี่บอกวิธี มา ซื้อไปเลย ช็อปฟู้ด
ชอบฟู้ด
โอ้โห มา เนี่ยเดี๋ยวพี่บอกมา ตามมาเลย มีผลสาธิตแล้วด้วย ไป ลุย ผลวิธีนะครับ ให้เรามาที่ตรงต้นไม้ดอกทานตะวัน หรือว่าตรงจุดตีบอสไดมอนด์นะครับ เพื่อนำเผ่าวิสามากับทุกๆเผ่า
อยู่ไหน ไปนั่น
นี่ มานี่เลย
บอกจะบอกเลยว่าเคนเขาระดับเพิ่มขึ้นละ
ให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่อยู่แถวๆนี้นะ นี่นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นต้นไม้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีคอลอสเซียมปลายๆตรงนี้นะครับ เราก็เดินเข้ามา หลังจากนั้นแล้วก็ผลอะไรก็ได้นะครับ มาคุยกับเจ้านี่ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเอาผลให้เจ้านี่แล้ว เราก็จะเสียตังค์สองล้านเบอรี่นะครับ หลังจากที่เราเสียตังค์สองล้านเบอรี่แล้วเนี่ย เราก็จะได้เผ่าไซบอร์ก วี สาม มานะครับ ซึ่ง โอ้ครับ ซึ่งเผ่าไซบอร์ก วี สาม นะครับ จะสามารถเปิด skill เผ่าแบบนี้ได้นะครับ จะเป็นการตัดเคนแล้วก็ทำ damage ต่อๆรัวๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเผ่านี้เล่นคู่กับโมจิถือว่าโกงจัดๆเลย
ยังเมื่อไหร่กันหนึ่งพันซับอ่ะ
แล้วก็เล่นกับผลพาด้วย หนึ่งพัน sub เหรอ
อืม
ก็เราก็ต้องหวังให้คุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราอะนะ ถึงจะครบ หนึ่งพัน sub เพราะงั้นก็อย่าลืมกด sub กันด้วยนะครับ ไป เราไปที่เรือผีกันดีกว่า ไม่สิ ต้องเรียกว่าเรือฟาร์ม
หืม เรือผีอะไรไม่เห็นจะมีผีเลยสักตัว
คือผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าน้องผมจะเป็นคนที่จริงจังกับการเรียกชื่อเกาะมากๆเลยนะ เช่นเรือผีอย่างเนี้ยนะครับหลายๆคนเขาจะเรียกว่าเรือผีนะ แต่ว่าน้องผมจะไม่เรียกว่าเรือผีนะครับ อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องเขาเรียกอะไรแต่ว่าน้องเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรือผีไม่มีผีสักตัวมันจะเป็นเรือผีได้ยังไงน้องเขาก็พูดแบบนี้นะครับผมก็เลยเอออ๋อ ไม่ใช่เรือผีก็ไม่ใช่เรือผีนะครับ
เอฟ ซี ลูกแคนเรามาถึงแล้ว
เค เอฟ ซี ลูกแคน มา ในเรือผีจะมีกล่องอยู่ตรงนี้หนึ่งกล่องตรงนี้นะครับ
ของเข้า
แล้วก็มีในห้องนี้ทุกกล่องเลย จะอยู่ชิดประตู
กล่องทางด้วยอืมรวยรวยรวย
เราก็จะมีในห้องนอนนะครับ อยู่หลังเตียงตรงนี้ อุ้ย เห็นเงินแล้วมัน ปิ้ง ขอเก็บหน่อยละกัน อุ้ย สวัสดีอีกครั้ง ถ้าซื้อแล้วมันจะพูดคำนี้งั้นเหรอ รับ quest หรือยัง เดี๋ยวก่อน ก่อนจะตีรับ quest หรือยัง
ไม่ใช่ quest นี้
เอาไม่ใช่ quest นี่เหรอ ต้องไปถึง quest ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเกาะแล้ว
เปลี่ยนเกาะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งล่าสุดยังอยู่ที่เรืออยู่เลยไม่ใช่เหรอ
น้องเปลี่ยนไปเกาะไหนอะ
คือว่ามาเก็บตังค์เล่นๆแล้วกันไม่ได้ไปเกาะน้ำแข็ง
เกาะน้ำแข็ง นี่เราต้องแดดข้ามเกาะกันเลยงั้นเหรอ
ก็วิ่งข้ามเกาะได้ไม่ใช่เหรอ
ซื้อเรือไหม
ซื้อเรือซื้อเรือ
เฮียคิดไม่ขายเหรอ เนี่ยมือชอบกดไปโดน skill เผาอยู่เรื่อยเลย โอ้ยเกือบไปโลกสามแล้วเมื่อกี้
อย่าคิดที่จะไปโลกแสมเป็นอันขาดเดียวเอ๊ะเอ๊ะจะไปจะไป เอ๊ะเอ๊ะเลย นี่แน่กว่า
ไปเลย ลุยกันเถอะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเออ อุ้ย ติด
อะไรในตัวมั่งเยอะ
มีผลเหรอ มีผล เอ่ม ประตู ผลแมงมุม
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะ
ผลพระผล
ขึ้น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 หน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
สั่น
อะไรสีแดง
ผล บาเรีย อืม มีตอนนี้ก็ผลกากาของนั้นเลยนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแดงๆเล่นเลยอีกรอบนี้
ไม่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 
เมื่อกี้หดออเปะใช่ไหมหดออเปะใช่ไหม
ไม่รู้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 
หดออเปะ
ใช่พี่มีผลโอเปะนี่นี่นี่
ไม่ไปนะ
ดูซะให้เต็มตาว่าพี่มีผลโอเปะ
ไหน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  ไหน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 ขอดูหน่อยสิพี่ชายเฮ้ยขอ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 ผิดพูดผิดพูดพูดผิดพูดผิด
จัดเก็บดิ รออะไรอะ
พูดผิดผิดพูด
น้องรักรับ quest เลยมา เราจะได้ฟาร์มกันสักที นี่บักดาบใหญ่ แล้วก็ปีทาคิ
บักขาใหญ่ถึงแม้ขาจะไม่ใหญ่ขึ้นเลยก็ตาม
แต่ว่ามันจะเตะได้ไกลมากๆ พี่ลากมันไว้ให้แล้ว โอเค ลากมารวมไว้ลากมารวมไว้ฮึบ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 อ้าวเฮ้ยตีตายไปสองตัว
เจนกำลังสับสนว่านั่นคือไอของผลโอเปะหรือว่าอะไรกันแน่
โอเคเวลเวล up สองอันเลยเหรอ
ใช่
กดมา กด กดโค้ดคูณสองไหม บอกให้มีชื่นใจสักนิด
เยี่ยมมาก เมื่อกี้มันเกิดแล้วเนี่ยเงี้ย
เหรอ
เราพ้นพบบัคฟินิกซ์แล้วก็ถ่ายทำที่นี่เป็นที่แรก
ใช่
สถานที่แห่งความทรงจำ
นี่คือสถานที่ในคลิปแรกเลย
และมันก็เป็นสถานที่ที่เขาเห็นว่าเป็นการยากลำบากแค่ไหน
อุ้ย ใช่
เมื่อใช้ผลโมจิ
ใช่ บอสเกิดป่ะเดี๋ยวพี่ไปดูให้แป๊บหนึ่ง อยากได้พาวีซีแต่ว่า ขี้เกียจหาก่อนรับ หืม ไหนใครทำอะไรน้อง
หลบหลบ
หลบเป็นลูกแมวเลย
หลบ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  ไม่เห็นจะไม่เห็นจะไปหลบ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  หลบหลบ
ตัวอยู่ตรงนู้น เอามาตรงนี้ <laughs> กลัว ใช่ไหม
ยังมียังมี
เขางอนแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ <laughs> หนีมา
น่ากลัว น่ากลัว
โอ้ เอ๊ะ ยังไงวะ อ๋อ โอ้โห โอ้โห
จะดูเลยดูเลย
<laughs> ถึงจะกลัวก็ยังแอบมาดู
ทำมีจริงเลย
เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้อ๋อ น่าจะประมาณว่า อุ้ย ต้องทำบั๊กแบบใหญ่ก่อน โอ้ เวล up แล้วในที่สุด วันนี้เราสักเวลเท่าไหร่ดี แต่กว่าจะ แต่กว่าจะได้หนึ่งเวลนี่มันนานมากเลยนะเนี่ย ก็เท่าไหร่เป็น quest ต่อไปได้เหรอ
เอ่อประมาณหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า
คือคือลากมาเชื่อนอยู่หลังเกาะ
เป็นยังไง
เดี๋ยวของงอน เห็นว่าน้องผมเป็นคนขี้งอนขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> น้องงอนแค่เฉพาะผมแหละครับ คนอื่นน้องเขาไม่งอนหรอก
พี่ชาย หน่อยแน่
<laughs> น้องเขางอนแค่ผมครับ เพราะว่า ผมเป็นพี่เขาเพราะงั้นเขาจะงอนแค่ผมนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดใครไปทำอะไรน้องผมก็ไม่ต้องกลัวน้องผมจะงอนนะครับ น้องเขางอนแค่ผมนะ
งอนไม่งอนหมดไม่สนใครทั้งสิ้น
อ้าวกดผิด
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> พี่ตีหลบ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 โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ทำอะไรอ่ะ เจ้าทำอะไรข้าน่ะ ทำแบบนี้ยังเร็วไปหนึ่งนาทีไอ้น้อง เรียบร้อย ตัว เรียบร้อยไปหนึ่ง
เรียบร้อย อีกนิดเดียวก็จะสามร้อยแล้ว
สามร้อยอะไรสามร้อยมัตเตอรี่
ใช่
งั้น โอ้ย I am sorry
เศร้านี้จะคือที่หัวใจแน่กู
sorry แจ็คจี้หัวใจแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ มาเร็ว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  เวียง โอเค เอาไปหนึ่ง <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อกี้เขาเห็นนะ
เห็น
พี่จะทำอะไรนะ
คิดจะช่วยฟาร์มไง
แต่เจ้าแรกเขาไปหนึ่งตัวทำไม quest เขายังไม่เสร็จ
เร็ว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 ลากไว้ให้ละ
ระยะนั้นไม่ถึง
นี่นี่ถึง
ระยะนี้แหละ
ปั๊บเผื่อล้าไปตัวหนึ่ง เอาตรงๆพี่อยากใช้ผล spider นะ แต่ว่าพี่
ก็มีอยู่ในตัวนี่ทำไมไม่ตีเลย
ยังฟาร์มมาร์ทไม่เสร็จอะ
จริงนะ
มาร์ทหอกคาตายังไม่หกร้อย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มันตรงมันตรงนู้น
ตรงนู้นค่ะพี่ผิด quest ผิด quest ค่ะพี่ผิด quest
ผิดเควส
แล้วเข้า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  โอเค
มีคนขอให้ช่วยลงดันนี่แต่คนนั้นก็ต่อยเขากระเด็น
ได้ จะช่วยเขาลงดันไหม
ช่วย
ไป เราไปลงดันกันดีกว่าปะ
ให้
โอ้หมุนตัวสามร้อยสิบองศาโอ้ยเกือบตกน้ำเกือบตายฮะ เรือมันพลิกกลับด้านได้เองอะไรกัน
พี่เรารู้สึกเป็นของเขาจ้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 าเฮียเฮีย
อ้าวนี่พี่ใช้เรือราคาสามร้อยอยู่คนเดียวกันนะ
ใช่
ไปก่อนละ
ซื้อเรือกันคนละลำยกเว้นเขาคนเดียวที่ไม่ต้องเสียตังค์
โอ้ใช่กันคนละคำเออเออเรือลำจริงๆโอ้โอ้ไอเบียดเบียดเบียดอืมแซงปาดหน้าคือปาดซ้ายปาดขวานั่นนั่นนั่นหน้าปาดหน้าปาดหลัง เอิ่ม
แซงไปกันเลย
ฮึบ ไม่นะไม่นะ ไม่ให้พี่แพ้งั้นเหรอ
<laughs>
ได้ได้เวลาดักหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาทางลัดตีเข้าวงในเขาต้องเลี้ยวมาอย่างแน่นอนแล้วพี่ก็จะแซงเขาว้า
เมื่อกี้พิมพ์ตกนะ
แต่ว่าก่อนอื่นต้องขับตรงไปก่อนขับตรงไปก่อนเราขับได้ที่แล้ว
พิมพ์ใส่เอียวกับไม่ทองไม่แน่
วี การเดินทางอันยาวนานนี่มันอะไรกัน
พี่เลย
นี่บอกแล้วว่าพี่จะอยู่ข้างหน้า ปิดปิดทางไม่ให้แซงเด้อ อืม อยากแข่งรถแข่ง
เขาจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
งั้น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  เฮ้ย นี่มันพลิกล็อก บ้าเลย
อะไรอ่ะ
เขาหันกลับถ้าเกิดหันกลับไปอีกฝั่งหนึ่งพี่จะแซงไม่ได้เนี่ย
ยังไงเรือซันนี่ก็ต้องเร็วกว่า
นี่เนี่ย
ไปเลยซันนี่
มันอยู่ที่ฝีมือคนขับโอ้ไม่นะ ฮึบชุบชุบ บังแป๊บบังแป๊บอะฮึบฮึบ ตีออกตีออกตีออก รับรองว่าพี่ต้องชนะอย่างแน่นอนเดี๋ยวต้องชนะ ฮึบฮึบฮึบหลบ นี่ไม่ให้แซงไม่ให้แซง เดี๋ยวเจ้า ฮึบหลบนี่ ปาดหน้าฮึบ อะคือบอกแล้วพี่ชนะบอกแล้วเรือราคาสั่งร้อยก็ชนะได้เรือซันนี่อ่ะ
นี่ดูสิเขาเขียนกัน
อึบอี อุ้ยติดว่ะ
จะ เย้ ต่างคนต่างชนขอบ
เอาไฟลวงลวงลวง
วิชาลับหกแขนย่า
ปั๊บเก็บตังค์นิดนึงปั๊บเก็บตังค์นิดนึงพี่เหลือให้ให้ให้สุด
หกแขนจะเนี่ย แต่งเงาแต่งเงานี่เอ๊ะแต่งเงาแต่งเงา แต่งเงา
ลงดันกันสี่คนเนี่ยแหละ ถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วเจอเราอัดคลิปโปเชก็สามารถเออมาเล่นด้วยกันได้นะครับจะได้ออกคลิปแบบนี้เลยนะถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่า
เดี๋ยวนะ เออ ยังไม่เสียบ้าน
มาเล่นตอนที่ผม ไป ปิ้ว อ่ะหาทางออกไม่เจอเอาหลงทางอะหาทางออกไม่เจอโอเคเจอละขอ save แล้วบอกใบไม้เลยเหรอ
มันน่าจะ
เล่นบอกใบไม้เลยเหรอน้องชาย
มันอ่านง่ายดีอ่ะ
โอ้โหสุดจัดคำศัพท์แต่ละคำ <laughs> พออยู่ในแคปซูลหรือว่ามองที่อื่นมันจะไม่ใช่สีม่วง ได้เวลาแปลงร่าง เอ้ยเอ้ยผิด skill
ดีนะเอาขาเรา
เอ้ยพี่ลืมเอาแบบว่าฮาคิเป็นทั้งเครื่องทั้งตัว รู้สึกเหมือนใส่แค่ถุงมือ
ว่าแต่ทำไมไม่เอาดันตัวเองอยู่ล่ะ อ๋อคนนั้นเป็นโมจิหรือไม่ก็แมกมาอ๋อดันแมกมาเหรอ
ใช่น่าจะดันแมกมา พี่ใช้หอกคาตาดีกว่า
เนี่ยของฉัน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  เย่
นี่นี่นี่
เนี่ยเราจะช่วยกันฟังไหมนี่
โอ้โห พี่ต้องช่วยฟาร์มยันในดันเลยเหรอ
ต้องดิคนนี้ดันนี้ก็มี เอ็กซ์ พี เหมือนกันเนี่ย
นั่นตรงนั้น
เนี่ยปิวเลย ปิวแย่
เออน้องตีเลยเดี๋ยวพี่เผื่อตี อ้าวนั่นไง รั่วไปหมดเลย
ดะอืออะไรเสียงอะไรจากทะเลเกลือไม่สน
ไม่ใช่ ผลแมกมา
อ๋อผลแมกมา
ผลแมกมาไดวิ่ง
อยากกินผลแมกมา
ได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยทำตื่น
มีไหมล่ะ
พี่มีผลแมกมาอยู่ในตัวเอ้ยไม่มีแล้วนี่นะ
ฉี
น้องมีผลแมกมาเหรอ
ไม่มี
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีผลแมกมาก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
อยากได้ผลโอเปะมากกว่า
โอเค ใครมีผลโอเปกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับโอ้
ก็พี่กันนั่นแหละมีอยู่ไม่ใช่ได้ไงที่ขอเล่นนะครับก็เข้ามาในเซิร์ฟเลยนะครับ
เอา
เดี๋ยวเราจะบอกชื่อในเกมให้นะครับแล้วก็ add มานะเรารับทุก add นะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคนดูหรือไม่ก็ตาม
แล้วเมื่อเรารับแอร์แล้วนะครับก็ให้กดไปที่เซิร์ฟวีเดี๋ยว
เหมือนรู้ว่าเราคุยอะไรกันอยู่เลยรู้ว่าเป็นดันไฟไม่ใช่ดันแมกมา รู้ได้ไง
นี่อ๋อ ไปครับโอ้ยตกใจหมดไอ้แล้วก็นึกว่าดันแมกมา ผมรู้เฮ้ยเฮ้ยเราบอกว่าเหมือนเขารู้แล้วเขาก็พิมพ์ว่าผมรู้เฮ้ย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 จิตสัมผัส พลังจิตสัมผัสอย่างนั้นเหรอ
ถ้าคุณรู้จริงๆคุณตอบมาว่าคุณมีพลังจิตสัมผัสใช่ไหม
อะไรเนี่ย
หรือเขากำลังพิมพ์อยู่เขานิ่งๆนี่ พิมพ์อะไรอะ พิมพ์ไม่ออกเฉย
พิมพ์ไม่ออก เขาใส่บอก
เปิดเผาเงือก
โอ้ยพี่น้องพี่เลือดลดเหลือครึ่งหลอดแล้วอะ
พลังหูก็เออก็ใส่
เอ้ยเผลอลากบอสมาเฉยเลย
มันทำไมถึงไม่ใส่ไอเทมไอดูดเลือดอะ
เออ
เราใส่ดูดเลือดอยู่เนี่ย
ไม่ถ้าเกิดพี่ใส่ดูดเลือดพี่ก็ต้องใช้หมัดดิมันจะได้ดูดเลือดแค่หมัดไงมันจะดูดเลือดได้
แล้วหรือไม่ก็ใส่ผ้าคลุมอีลิทบอสอะ
เออวะ ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่เทไม่เท
แล้วตอนนี้ใส่อะไรอยู่
ใส่ปลอกคออีลิทบอส
เออก็อาจจะได้อยู่มั้ง
นี่เจ้าบอสเองจงตุยไปซะ น้องต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย พี่ไม่ตี น้องได้ปะ
ยังไม่จบ <laughs> ปิว <laughs> ปิว
อุ้ยจะไหลลงเราอะต่อเวลาเลยเรา
เรียบร้อยสังหารบอสละฟีไม่พีเยอะเหมือนกันเนี่ย
อืมมันหายไปไหนหมดเฮ้ยพี่ขอลงมาสำรวจหน่อยแล้วกัน
มันไปไหนอ่ะ
อืมอ้าวเข้าไม่ได้
ไปไหน
โอ้ยในบ้าน
อ่ะ
ในบ้านมันมีไอ้นี่ด้วย ไม่มีอะไรเลยในบ้าน โอ้ยแล้วพี่นอน พี่นอนติดอ๋อช่วยด้วยพี่ติดอ๋อ
นั่นคือนั่นคือสภาพเขาตอนที่เขากำลังไปช่วยพี่ตอนตีรอตอนที่เขาเผลอออก
เอ้ยน้องพี่ติดอ่ะโอ้โหโอ้โอ้โอ้
กดกระโดดกดกระโดด
กดโดดไม่ได้พี่กด
กดแปด step
โอ้ยได้โอเคพี่พี่ออกมาแล้วโอ้แสบตาเหมือนกันกีตาร์บุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมัน แล้วมันจะค่อยๆแบบกระเด้งออกมากระเด้งออกมาในทางที่ใกล้ที่สุด
กีตาร์บุ๊กนะค่าก็มี
แล้วพอมันออกมา
ปุ้ง
อะไร
หื
เสียงอะไรมุกบุ้งมีคนจะพีพีใช่ไหมยา
เดี๋ยวไม่ใช่น้อง พี่เอง
กีตาร์บลู กีตาร์
พี่แหละจะเป็นนักดนตรีแห่งเรือกลุ่มโจรสลัดนี้ให้ได้ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นหัวแคนก็เหอะ
อย่าบอกนะว่าควบสองตำแหน่ง
ใช่ <laughs> แต่ว่าไปเราตกลงกับเขาว่าหกตาเราก็ต้องลงตาให้เขาหกตาเลยใช่ไหมเนี่ย
หกตา
ก็หกสิบนาทีหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงก็จะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงแต่บวกตัดคลิปอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะงั้นเราก็จะต้องใช้เวลาทั้งหมดกับการเคลียร์คลิปนี้ลง YouTube ทั้งหมดเอิ่ม สองชั่วโมงไอ้คือดึงมาลัดเอิ่ม ดึงไม่โดน
เอาเงินม่วงเยอะเกินปุยมุย
ไม่เป็นไรน้อง ไหนๆพี่ก็เลยเงินรวยเบรีแล้วพี่ขอรวยเงินม่วงบ้างฟิว แปะ ฮะ
เข้าใจเขาหรือยัง
เดี๋ยวนะ
เข้าใจเขาว่า
เดี๋ยวนะ คือคุณผู้ชมผมจะพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วผมก็ลงมาติดข้างล่าง อะไรเนี่ย
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมใช่ไหมอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิ
ใช่ รู้สึกเหมือนตอนที่ตัวเองเล่นโกคาร์ทตอนเด็กๆอะ
อย่า
เล่นของเล่นเรือ
ไม่ขึ้นเนี่ยขึ้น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 
ออกแนวเล่นละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไปบทพานะเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตัวแบกนี่ว่ะ
ไม่เป็นไรเล่นไปเลยเดี๋ยวเขาแบกเอง
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขอกลับไปเล่นดิงตองเหมือนเดิมนะ อืม
อุ้ย
ก็คือ โอ้ยไม่ค่ะโอ้โหกันโอ้โหโอ้โหกระเด็นอย่างไกล
มาเร็ว
เออ น้องขึ้นอ่ะโอ้พี่อยากเล่นบ้างนะ กันนั่ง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 เฮ้ยเฮ้ยให้พี่โอเค ได้ละ อุ้ย
อุ้ย อุ
อุ้ย
้ ย ไม่ใช่
ลุยขอบคุณบริครับบริการแท็กซี่
คุณก็ คุณก็อุ้ย อุ้ย
ไม่ให้พี่ขับแล้วน้องจะได้ฟาร์มม้าอ่ะ
ยะ ช่างมัน
ช่างมัน
เอฟพีในแต่มันน้อย
ก็อย่างน้อยก็ได้ อีกอย่างค่ามอนก็ได้เงินนะ
ไป ไปด้วย
โอเคได้เวลาแย่งเรือนี่แหละศึกการแย่งเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือโอเคโอ้ไม่ไม่น่าลุกเลยเรือฉัน นี่ไง นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเออกองสุดท้ายพี่ค่อยช่วยแล้วกันเนาะ
พี่ไปหมดเลยงอนละ งอนยังพี่พี่กันไปด้วย
แวบ
เฮ้ยอยู่นี่
อยู่นิ่งๆอยู่
อย่า
แล้วปล่อยให้พวกเขาดิ้นรนกันไปงี้เหรอ พี่ไปช่วยพวกเขาดีกว่า
มันเป็นยังไง
พวกเรามันขี้เล่นเกินไป
กระเด็น
ไปเลย ลุย
อุ้ย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ลงเลยน้องชาย
พี่ต้องลง
โอเคได้เดี๋ยวพี่ลง
เรียบร้อยนั่งสำเร็จ
นั่งสำเร็จ
ในการขโมยเรือ
ขโมยเรือแล้วล่าสุด
จุ๊บ
งับดึงกลับ นี่ นี่แหละข้อดีของหอกคาตาคุริ ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้ใช้หอกคาตาคุริสรุปคือ ได้ใช้ฮะ
ไอ้เธอไม่ก็ขอยองเนี่ย
อืม เนี่ยมาขอผลโลเปอะไรตอนนี้ ก็สุดท้ายแล้ว น้องรอพี่ด้วย
ไม่รอทำไมจะไปอ่ะ
ไปสู้กับบอส
ลง
พี่มีสไปเดอร์แมน พี่มีใยสไปเดอร์แมน พี่กลับมาได้ เห็นไหม นี่พี่ล้านมอนทุกช็อต
น้าผู้ชนระดับน้องพี่อะไรเนี่ย
ฮึบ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  ตีบอสเลย บอสดันนี้ค่อนข้างอึดนะ เพราะว่ามัน เมื่อไหร่พี่จะเปิดพอส
มันคือพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือ
อาคาอีหนู เออไม่ใช่ผิดคนนี่หว่า อันนี้คุซัน
มันคือ อาร์ โอ พี
อ้าวคุซัน เอ๊ะคุซันมาอีกตัวนึงไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ตัวไหนวะ เอ๊ะมั่วไปเลย
ใช่มันคือเขา อาร์ โอ พี อะแหละ
อ้าวอ้าวถูกตัวใช่ไหม
ตัวตัวมันมีสองชื่อแอะปิว
พี่ชอบจำชื่อตัวนู้นตัวนี้สลับกันไปเรื่อย
งั้นคาตาคุริก็คือคนที่ใช้ผลโอเปะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นหรอ มีแค่ตัวละครที่พี่จำได้เท่านั้นที่มีตัวละครแค่พี่ชอบเท่านั้น
ปิวคู่
อย่างเช่นบาโทโลมิโออย่างเงี้ยก็ใช้ผลยางยืด
เห็นพี่จำผิดเลย อุ้ยเขาชนะ เขาได้เขาได้บอสเขาได้บอส
พี่หยอกเล่นนะพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
แฟนก็ตัววันพีชกำหมัดอ่ะ
กำหมัดแล้วหนึ่ง ใครกำหมัดอยู่คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ
เขาเนี่ยคนหนึ่ง ไม่ติดที่ว่าเป็นพี่ชายแน่
โอ้ยเมื่อกี้ทะลุพื้นมา พี่เหลือกล่องทองไว้ให้สองกล่อง เอาแบบท้าทายไหม คือยังไงท้าทาย เอาแบบตอบเขายังไงดีก่อน
ตอบไปแล้ว
ได้ โอเค ดูซิว่าจะยัดผลอะไรจิดูซิว่าจะเอาดันอะไรมา ดันโมจิเหรอ ต้องใช้ผลหลักล้านนี่ ต้องใช้ผลหลักล้านไม่ใช่เหรอ นี่นี่อ่ะ นี่เอาสะนี่ลงทุนเอาผลหลักล้านซื้อให้เลยเหรอ
นี่
อุ้ย
นี่เราผลผลหลักล้านมาเพื่อแกล้งเราเหรอ
โอ้พี่นึกว่าจะเป็นดันพาซะอีก
ถ้าแค่อยากได้ fragment นะเอาดันพามาก็ได้มั้ง
ใช่
ดันพาเราก็เต็มกลืนแล้วนะ
แค่มันพักก็เต็มกลืนแล้วโมจิจะไหวเหรอมา ลองดูลองดูลองดูไหม แล้วน้องหายไปไหนเนี่ย
เขาพยายามจะขึ้นเรือแต่เขาก็ยอมแพ้กับความพยายาม
ไปผิด เพราะ มีเท่าไหร่พี่เอาเท่านั้น มัตเตอรี่อ่ะไปไปก่อนต่อไปก็พี่เอาผลแมกมาไปแลกผล control มา ผลแมกมาบวก spider นะ
แล้วตอนนี้มีผลอะไรบ้าง
มีผล spider ผลสั่น ผล control
ดูสไปเดอร์ที่ได้มาจากไหนเนี่ย
ได้มาจากการตีชนสัตว์ แล้วมันก็ drop ผล spider มา
อยากตีบอส elite แล้วอ่ะ
รีบฟาร์มรีบฟาร์มเดี๋ยวพี่พาตีบอส elite อย่างเดียวเลยเอาไหม
เอาดิ
ตีแบบตีแต่บอส elite อะ
ตีบอส elite หนึ่งร้อยตัว
เฮ้ย full moon ด้วย ถ้าบอสเรือเกิดพี่จะไปตีบอสเรือก่อนเลย
อยากยังจะอยากได้เผาอยู่เลยเหรอ
เปล่าตีเล่นๆจะมาดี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  คนในดันชอบใช้หมัดอิเล็กโทร ใช่ไหม
มันดันโหดๆชอบใช้หมัดอิเล็กโทร
ใช่ มัน stun ไง มัน
บางอาจมันใช้หมัดอิเล็กโทรของเผ่ามิงเหรอตั้งแต่เกิดเผ่ามิงก็สามารถใช้หมัดอิเล็กโทรได้เลยเพราะเกิดมาแล้วเป็นนักล่าเลยทันที
เกิดมาแล้วเป็นประจุไฟฟ้า
เออพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ
เปิดเผาไปดิ เปิดเผาไปดิ โอ้ damage อย่างพุ่งโอ้ damage อย่างพุ่ง
เฮ้ ยไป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 
อุ้ย damage อย่างพุ่ง
เฮ้ย damage ศัตรูเยอะจริง
อุ้ย damage
ดูดเลือดก่อนดูดเลือดก่อนเออ
โอ้โห
จะตายแล้วจะตายแล้วดูดเลือดดูดเลือดก่อนค่ะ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 
ถอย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 
ทำไม่ไหวก็ต้อง
พี่ไหว พี่ไหว พี่ไหวเนี่ยไง skill ถอยหลังไปหนึ่ง step ใส่ว่าคุม elite บอสดีกว่า มันจะได้เออเยอะ พี่เด้งอะไร เอ้ย ใส่หมวกวอลคิลี่ดีกว่า มันอึด อ่าโอเค โอ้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  นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เขากำลังไป
หมวกวอลคิวลี่ในที่ไม่ใช่ในเกมนี้มัน ไม่ที่ไม่ใช่ในแบบเนี้ยมันไอ้นี่เลยนะราคาแพงมากเลยอะหลายล้าน Robux อะ
เรามีโอกาสได้ชมของราคาล้านกว่า เอ้
ฟรีฟรี
ยมันหนัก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 เกิน
เฮ้ยพี่เปิดเผาไปแล้วด้วยอ่ะพี่เผลอเปิดกดเปิดเผาไปก่อนหน้านี้
หนักหนักเกินโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้โอ้โหโอ้ my god
นี่ไง ฉันเคยแพ้แก
จากเลือดเกือบเกือบเต็ม
ฉันเคยแพ้นายสมัยก่อนแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้อีก
เออ
โอ๊ยโดนจับบล็อกกลางอากาศโคตรเทพ
โอ้โห
ศัตรูอย่างเทพเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บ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 ดูเลือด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 อ้ออ้อเออ
พยายามเปิดเค น้องเลือดเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือสองพันกว่า
พี่เหลือสามพันกว่าไปแล้วจ้าโอ้
นี่คือไงกู
โอ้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 
แง่ เหลือสองพันกว่าอีกแล้ว
ถอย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 
พอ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 พันกว่าหนึ่งพันใกล้จบทีเดียวเลยหนึ่งพัน
โอเคบอสตายแล้วบอสตายแล้วเหลือมอนตัวเดียวมั้ง
แน่กว่า แน่กว่า โอ้โห damage แรงเวอร์
อืม อยู่ไหนมอน
นี่ใส่หน้ากากดูดเลือดนะ
นี่ขนาดใส่หน้ากากดูดเลือดดูดเลือดยังไม่ทันเลยอ่ะ อู้นี่ไงมันตัวสุดท้าย
โอ้ โอ้
เคลียร์ได้ เราชนะ
เลือดเขาเลือดเขาเลยก็ถอยเนี่ย
และดูพี่ต้องใส่หมวกวอลคิลี่ กับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของน้องผมด้วยนะ เราผมเราจะได้มีหนึ่งพัน sub พร้อมกันนะครับทั้งคู่ ตอนก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นายน่ะมาช้าเกินไป